ครับมาเกาะติดเลือกสว 2567 กันครับ วันนี้ครับจะมีในเรื่องของการที่ดูแลความปลอดภัยนะในแต่ละหน่วยแต่ละที่สถานที่รับสมัครต่างๆนะครับตำรวจครับเขาวางกำลังทั่วประเทศครับกว่า
ครับ อืม
18,000 นายนะครับดูแลนะครับการสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคมนี้ครับไปจนถึงการเลือกระดับอำเภอระดับจังหวัดถึงระดับประเทศเลยนะครับ
อืม
ตำรวจครับได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ปี 2567 ทั่วประเทศครับตั้งแต่เริ่มรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาทั่วประเทศวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคมนี้ไปจนถึงการเลือกระดับอำเภอจังหวัดและประเทศจำนวนกว่า 18,000 นายโดยมีภารกิจสำคัญคือการรักษาความสงบเรียบร้อยการจับกุมหากมีการกระทำความผิดและการวางตัวเป็นกลางครับซึ่งวางกำลังตำรวจนะครับดูแลความเรียบร้อยวันรับสมัครอำเภอหรือเขตละ 3 นายต่อวันส่วนวันเลือกระดับอำเภอวันที่ 9 มิถุนายนครับจัดกำลังตำรวจรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยประจำหน่วยอำเภอหรือเขตละ 12 นายและการเลือกระดับจังหวัดครับวันที่ 16 มิถุนายนจัดเจ้าหน้าที่หน่วยละ 20 นายต่อจังหวัดและประเทศครับ 26 มิถุนายนจัดเจ้าหน้าที่จำนวนหน่วยละ 60 นายด้วยกันนะครับแต่จะจัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลเพิ่มเติมกรณีจำเป็นตามสภาพพื้นที่เช่นพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อกระบวนการเลือกสวที่โปร่งใสทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็ฝากผู้สมัครรับเลือกให้ศึกษากฎระเบียบกฎหมายอย่างละเอียดเพื่อป้องกันการทำความผิดและขอเชิญชวนผู้ที่มีคุณสมบัติและมีความรู้ความเชี่ยวชาญในสายงาน 20 สาขาอาชีพสมัครเข้ารับเลือกสวเป็นตัวแทนประชาชนเข้าทำหน้าที่เพื่อบ้านเมืองต่อไปกันด้วยครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับบอกว่าหากประชาชนเนี่ยพบเห็นการกระทำความผิด สามารถโทรแจ้งได้นะครับที่สายด่วนกกต 1444 หรือว่าแจ้งมาที่สถานีตำรวจก็ได้ครับ 191 เพื่อที่จะร่วมกันเป็นหูเป็นตาให้กับการเลือกสวในครั้งนี้เป็นไปอย่างโปร่งใสนะครับ
ครับผม
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่ากระแสของผู้ที่สนใจจะมาสมัครสวในปีนี้ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
ครับก็ฝากไว้นะครับผู้ที่สมัครรับเลือกเนี่ยนะฮะให้ศึกษาครับในกฎระเบียบดีๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการแนะนำตัวการหาเสียงและก็กองเชียร์ด้วยที่จะมาให้กำลังใจนะฮะต้องแยกกันนะครับระหว่างสสแล้วก็สวกฎระเบียบจะไม่เหมือนกันนะครับต้องศึกษาให้ดีไม่งั้นเนี่ยท่านอาจจะเสียสิทธิ์ได้นะฮะ
ครับ ใช่